ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ มาฉีดฮอร์โมนมันครับผม มาฉีดฮอร์โมนมันครับผมสำหรับแปลงนี้ยังไม่ได้ฉีดเลยครับมัน1 เดือนกับ20 วันแล้ววันนี้วันที่10ครับผม ก็1 เดือนกับ20 วันพอดีครับผมก็เลยวันนี้มาฉีด ฮอร์โมนสักหน่อยเพราะว่าถ้ารอให้โตกว่านี้เข้าไม่ได้แล้วครับผมนี่ขนาดมัน1 เดือน20 วันก็ยัง แต่ว่าร่องเราก็ยังห่างอยู่ครับผมสำหรับร่องก็ยังห่างอยู่ แต่ว่า ถ้าปล่อยไปกว่านี้ จะไม่ได้แล้ว <laughs> ครับ ตัวนี้เป็นธาตุอาหารเสริมครับสำหรับ พืชครับผมเพราะว่าปกติผมจะฉีดตั้งแต่1 เดือนนะฮะด้วยภารกิจมันหลากหลายอย่างก็เลยไม่ได้ <laughs> ฉีดเลยครับผม ก็เลยรอมาจนเดือนกับ20 วันครับผม ก็เลย มาฉีดครับผมเพราะว่าถ้าช้าไปกว่านี้ก็นั่นฮะ ขนาดมัน1 เดือนกับ20 วันก็ยังสูง ขนาดนั้นแล้วครับผม ถ้าปล่อยช้าไปกว่านี้ก็คงจะเข้าลำบากครับทำงานลำบากอย่างครับ ก็เลยต้องรีบมาฉีดสักหน่อยครับ มันแปลงนี้ก็ถือว่างามใช้ได้เลยครับผมครับ ก็มัวแต่ไปดูแปลงอื่นมัวแต่ไป ทำสวนมะพร้าว ก็เลย <laughs> ฉีดยาไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วครับผม ครับฉีดยากำจัดหญ้าไปแล้วก็เลยวันนี้ก็ เมื่อคืนนี้มีฝนตกโปรยปลายมานิดหน่อยครับผม ก็เลยวันนี้มาฉีดฮอร์โมนเร่งสักนิดนึงครับผม ต้นค่อนข้างใหญ่มากครับผมอวบ ใหญ่ ครับ ลุงนิเชาแกเดินเข้าไปในนั้น <laughs> ชื่อน้อยนะครับผมเปลี่ยนให้แกนิเชาแกไม่ค่อยชอบใส่เสื้อ คนที่ ไม่ค่อยชอบใส่เสื้อแกบอกรำคาญอึดอัดคันยุบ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  ก็เลยบอกว่าเวลา พ่นยาพ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องปิดจมูกปิดอะไรมั่งแกก็ แต่ถ้า สารเคมีอะไรเงี้ยก็ ควรจะปิดอยู่ครับผมแต่ถ้าเป็น ปุ๋ยหรืออะไรเงี้ยก็ต้องปิดทั้งหมดนั่นแหละเพียงแต่ว่าบางอย่างมันมีพิษเยอะบางอย่างมีพิษน้อยอย่างยาฆ่าหญ้าหรืออะไรเงี้ยหรือสารกำจัดแมลงก็มีอันตรายต่อสุขภาพ ควรป้องกันเอาไว้จะดีกว่าครับผม ก็ <coughs> <laughs> เห็น ก็มีหลายท่านที่ส่งคลิปมาให้ครับผม ว่ามันเกษตรยักษ์เป็นแบบเดียวกันหรือเปล่าครับ <laughs> เป็นแบบเดียวกันครับผมไม่ต้องตกใจครับผมต้นค่อนข้างใหญ่ และก็ถีบตัวได้ดีครับผมฉะนั้นท่านที่ปลูกสู้หญ้าหรืออะไรนี้ก็บอกเลยว่าสู้ได้สบายมากโตไวครับ สำหรับ เกษตรยักษ์ครับผม เนี่ยนะเดี๋ยวจะให้ชมตัว ก็ไม่ได้เลือกต้นใหญ่ๆนะครับแต่ว่าลักษณะของเนี่ย1 เดือนกับ20 วันก็ใหญ่กว่า โป้มือเยอะเลยครับครับผมนี่ต่อวันนี้ไม่ได้คุยนะครับผม <laughs> ปกติไปตรงไหนก็จะชอบคุยดูหัวนะแต่อันนี้มันเพิ่งจะ1 เดือนกับ <laughs> 20 วันครับผมเดี๋ยวรอให้ถึง3 เดือนก่อนใจเย็นๆครับผมเดี๋ยวจะคุยให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับผม ก็ ฝนก็ โปรยปลายมาเป็นระยะระยะอยู่ครับผมทำให้ ต้นมันได้ ได้น้ำเป็นระยะระยะอยู่ก็ไม่ถึงกับขาดแคลนนักครับผม ก็เลยทำให้ พอได้กันอยู่ดูแล้วก็ ความงามของ มันก็ถือว่างามใช้ได้อยู่ครับผม แล้วก็ ทางโซนไร่ก็ พอกันครับฝนปริมาณฝนพอๆกันทางโซนนาแล้วก็โซนไร่ปริมาณฝนก็ถือว่าพอกันครับ แปลงนี้ทั้งหมดพื้นที่มันประมาณสัก10 กว่าไร่นะครับผมแต่ว่าตรงนั้นผมไม่ได้ปลูก ก็จะเหลือปลูกเต็มที่ก็น่าจะ รอบนี้น่าจะได้สัก10 ไร่อยู่ครับผม10 ไร่10 ไร่กว่าๆอยู่ครับโดยประมาณ แปลงนี้ครับ ก็เป็นพันธุ์เกษตรยักษ์ครับผมเนี่ยฮะลักษณะลำต้นงาม ถ้ามองตัดร่องเนี่ยมันจะไม่เห็นร่องละถ้ามองในแนวร่องอย่างนี้ก็ยังพอเห็นอยู่นิดหน่อยอยู่ครับผม เพราะว่าขยายแผ่กิ่งก้านไวครับผมแล้วใบใหญ่เร็ว ครับ ก็โดยปกติ3 เดือนก็จะท่วมหัวนะครับสำหรับพันธุ์มันเกษตรยักษ์ครับผม เดือนที่2เดือนที่3นี่ก็จะเริ่มท่วมหัวละสำหรับพันธุ์นี้ฉะนั้นปลูกบางคนที่ปลูกทีนะครับก็จะเดินแทบจะไม่ได้เลยครับผมของผมนี่ปลูกห่างนะครับระหว่างร่องเนี่ย เกือบ2 เมตรนะบางช่วงเนี่ย2 เมตรด้วยซ้ำไปครับผมแต่ถ้าที่โซนไร่นะประมาณเมตร50เมตร60ครับผม ครับแต่ที่นาเนี่ยมันจะ กว้างกว่าเพราะว่า ดินจะเป็นดินเหนียวชักร่องยาก และเวลาชักร่องก็ไม่ค่อยเป็นคันเท่าไหร่เพราะดินมันจะเป็นก้อนๆก้อนๆครับผม ก็ อันนี้มีหลายท่านก็สงสัยว่าเราใช้ปุ๋ยทางใบอะไรครับผมก็เป็นปุ๋ยทางใบ คือจริงๆมันมีหลายตัวนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นทางสถานีวิทยุที่ให้ ผลิตภัณฑ์เรามาใช้ ครับแล้วก็ตัวที่ผมเลือกใช้เองครับผมอันนั้นก็ขอขอบคุณทางสถานีวิทยุนะครับที่ สนับสนุนผลิตภัณฑ์มาให้เราใช้นะครับผมแต่ว่าเราก็ <laughs> อันนี้ต้องขออภัยจริงๆเราไม่ได้ โฆษณาหรืออะไรใดๆให้เพราะว่า เกษตรกรผมอยากจะให้ท่าน บำรุงดินของท่านเป็นหลักก่อนแล้วก็หลังจากนั้นไอ้ผลิตภัณฑ์เสริมอะไรต่างๆนี่ มันมีหลายตัวเลือกครับผมไม่ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์ เสริม รากไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมหัว ใบอะไรต่างๆนี่มันมีค่อนข้างเยอะฉะนั้น ผลิตภัณฑ์เหล่านี้มันเป็นตัวเสริมอันสุดท้ายเท่านั้นครับผมแต่พื้นฐานจริงๆก็คือ ตัวดินครับดินของเรา จะดีก่อนถ้าดินเราดีก็ปลูกพืชอะไรก็จะงามครับผม ก็อยากให้เกษตรกรเน้นไปที่ดินเราก่อนครับผมถ้าเราบำรุงดินให้ดี มีการใส่อินทรีย์วัตถุมูลไก่มูลอะไรเงี้ย วัวที่เราพอจะหาได้ก็ใส่ลงไปครับผมทำให้ดินเราดีก่อนตรงนั้นแหละสำคัญสุดครับผมส่วนที่มาฉีดเสริมนี่ ก็คือเป็น อาหารเสริมให้กับพืชเท่านั้นครับผม ครับก็ไม่ได้เน้นอะไรมากที่ผมใช้ก็คือ ผมใช้เพื่อกระตุ้นให้มันมีหัวใหญ่โตขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละอันนี้คือมันยังไม่ได้ฉีดอะไรเลยครับผม1 เดือนกับ20 วันแล้วฉะนั้นความงาม ถ้าคนที่ปลูกมันด้วยกันมาดูหรือว่าแม้แต่คนที่ยังไม่เคยปลูกมันมาเห็นก็จะบอกว่าโอ้งามจังฉีดอะไรฉีดอะไรเรายังไม่ได้ฉีดอะไรเลยครับผม ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ครับนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ฉีดฮอร์โมนให้ เร่งการเจริญเติบโตครับผมเสริมรากเสริมใบให้แข็งแรงแล้วก็ สร้าง ใบ แล้วก็เพื่อให้มันต้านทานโรคครับมันถ้างามมันจะต้านทานโรคได้หลายอย่างอยู่ครับผมแต่ถ้ามันไม่งามมันอ่อนแอก็จะทำให้โรครุมเร้าครับผม ฉะนั้นก็ถึงมันจะงามผมก็จะฉีดอยู่ครับเพราะว่าผมฉีดปริมาณไม่เยอะ ครับผมก็เป็นตัวเสริมไปอันนี้ต้องขออภัยนะครับที่ผมไม่สามารถจะเอ่ยชื่อผลิตภัณฑ์ ที่ผมใช้ออกไปได้เนื่องจากเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทต้องขอสงวน ลิขสิทธิ์ให้กับทางบริษัทนิดนึงครับผมถ้าท่านจะสนใจหรือยังไงโทรมาสอบถามกันได้ครับผมปรึกษาหรือกันได้สำหรับเพื่อนเกษตรกรด้วยกันครับผม ก็ยังไงก็ขอขอบคุณแฟนเพจแล้วก็เพื่อนเกษตรกรที่นำต้นพันธุ์ไปปลูกด้วยนะครับผม ครับ ก็ขอให้มันของท่านงามสมใจ อยากครับผม แต่ถ้าทำห่างๆก็จะได้ไม่ต้องฉีดยาหยุดยอดครับผม โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ